ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ เวยเวยข้ามภพมาพบรักตอนที่ 138 เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 26 กงชือติดตามหน่วยกู้ภัยขึ้นเขามาด้วยเขาคืออัลฟาผู้แข็งแกร่งในสถานการณ์เช่นนี้ยิ่งเต็มใจทำเรื่องที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ เขาเป็นนักศึกษาเอกธรณีวิทยาคุ้นเคยกับสถานที่แบบนี้อยู่แล้วก็เลยติดตามหน่วยกู้ภัยขึ้นเขามาด้วย คนที่ขึ้นมาบนเขาส่วนใหญ่เสียชีวิตแล้วแต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งผู้รอดชีวิตถึงอย่างไรก็ต้องขึ้นมาลาดตระเวนค้นหา เส้นทางบนภูเขาเต็มไปด้วยอันตรายรอบด้านเขาข้อเท้าแพลงขณะกู้ชีพจนติดตามต่อไปไม่ไหวจึงตกลงกับหน่วยกู้ภัยว่าไว้รอพวกเขาลงมาก่อนค่อยรับตัวเขาไปเพียงแต่ลมฟ้าอากาศยากจะคาดการใครจะรู้ว่าต้องเผชิญพายุหิมะอีกระลอกเส้นทางก่อนหน้านี้ถูกกลบมิดหมดแล้วพวกเขาจะตามหาเขาเจอหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ตันไหวเดินเข้าไปใกล้เขาแต่ข้อเท้าของกงฉือที่บวมเป่งเป็นลูกขนุนอย่างเบามือเรียกให้กงฉือส่งเสียงหอบหายใจหนักหน่วงออกมา เจ็บเหรอตันไหวถาม อันที่จริงนี่เป็นคำถามไร้สาระจะไม่เจ็บได้อย่างไรแช่แข็งอยู่ท่ามกลางหิมะจนเท้าบวมขนาดนี้ต้องทรมานสักแค่ไหนกัน ไม่เจ็บจริงๆครับกงฉือคลี่ยิ้มผมลุกขึ้นยืนได้สบายมากแค่รู้สึกขี้เกียจก็เลยไม่อยากลุกถ้าคุณเป็นห่วงเดี๋ยวผมยืนให้ดูก็ได้ พูดจบกงฉือก็เอามือยันพื้นตั้งใจจะลุกขึ้นยืนให้เขาดูจริงๆ ตันไหวหอบหายใจแรงขึ้นกดไหล่ของกงฉือเอาไว้แล้วดันร่างเขาลงไปก่อนจะก้มลงประกบจูบอย่างดุดัน กงฉือพลันอึ้งตะลึงหลับตาลงจูบตอบอย่างเร่าร้อนเลื่อนมือไปตรึงท้ายทอยของตันหวายพลางออกแรงกดเบาๆช่วงชิงความได้เปรียบของตนกลับคืนมา จูบครั้งนี้ร้อนแรงยิ่งกว่าครั้งไหนๆที่ผ่านมาถึงแม้พวกเขาจะเคยจูบดูดดื่มเพียงไม่กี่ครั้งแต่ว่าครั้งนี้เอาจริงเอาจังเป็นพิเศษเปี่ยมล้นไปด้วยความรักทนุถนอมด้วยชีวิต ไม่แน่ว่าวันใดวันหนึ่งพวกเขาอาจต้องพรากจากกันเพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันต่างๆนานา ดังนั้นทุกรอยจูบจึงล้วนประณีตบรรจงเป็นสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ เมื่อจูบนี้เสร็จสิ้นลงตันหวายก็ซบอยู่ในอ้อมกอดของกงฉือพลางหอบหายใจแฮกกล่าวว่าตอนพวกเรากลับไปคุณค่อยตีตราผมก็แล้วกัน กงฉือนิ่งอึ้งไปมือที่จับหัวไหล่ของตันหวายออกแรงบีบเบาๆก่อนเอ่ยตอบอย่างหนักแน่นตกลง สถานการณ์ที่นี่ไม่เอื้ออำนวยให้พวกเขาพะน้าพนอกันนานนัก อันที่จริงเมื่อเห็นว่ากงฉือยังมีชีวิตอยู่ตันหวายก็พอใจแล้ว ตอนนี้เขาคิดเพียงแค่ว่าจะพากงฉือออกไปจากนรกขุมนี้อย่างไร ตันหวายระบบขอซื้ออุปกรณ์เคลื่อนย้ายฉับพลันอีกอันหนึ่ง ท่านเจ้าของร่างขอแจ้งให้ท่านทราบว่าอุปกรณ์เคลื่อนย้ายฉับพลันท่านสามารถใช้ได้คนเดียว ตันหวายตะลึงจนอ้าปากค้างอย่างอื่นล่ะ ท่านเจ้าของร่างประกาศภารกิจลับนำทางกงฉือลงจากภูเขาสารภาพกับเขาว่าท่านรักเขาด้วยใจจริง ตันหวายขมวดคิ้วทำไมจู่ๆถึงประกาศภารกิจลับในเวลาแบบนี้แถมยังต้องบอกให้กงฉือรู้ว่าตนรักเขาด้วยใจจริงกงฉือไม่รู้ว่าตนรักเขาอย่างนั้นหรือเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้เขาแสดงออกอย่างชัดเจนมาโดยตลอด คุณพูดกับใครอยู่หรือกงฉือถามเนื่องจากลุกขึ้นยืนไม่ไหวและตันหวายหันหน้าคนละทางกับเขาเขาจึงเอาแต่รู้สึกเหมือนว่าตันหวายกำลังพูดคุยกับคนอื่น ตันหวายส่ายศีรษะก่อนจะหันหลังย่อตัวลงให้กงฉือขึ้นมาสิ ทำอะไรครับกงฉือมองแผ่นหลังบอบบางตรงหน้าอย่างตะลึงงัน ผมจะแบกคุณลงไป พูดเป็นเล่นไปได้ กงฉือขมวดคิ้วคุณจะแบกผมไหวได้อย่างไร ผมเป็นอัลฟานะ ตันหวายไม่เหลียวหลังมามองกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งนักเรียนกงคุณกำลังดูถูกโอเมก้าอยู่หรือไง เปล่าครับกงฉือจนปัญญาผมแค่ทนเห็นโอเมก้าของผมตอกระกำลำบากขนาดนี้ไม่ได้ถึงกับต้องแบกผมลงไปเอง เขาพูดว่าโอเมก้าของผมช่างปลอบประโลมจิตใจของตันหวายได้ชะงัดนักตันหวายจึงเอ่ยอย่างค่อนข้างอารมณ์ดีว่าขึ้นมาเถิดนักเรียนกง ผมรอให้คุณลงเขาไปตีตราผมอยู่นะ ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่139เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 27ตันหวายมักจะแสดงความเข้มแข็งในแบบที่โอเมก้าไม่มีอยู่เสมอนอกจากช่วงระยะพิเศษที่อ่อนแอจนทำให้กงฉือปวดใจช่วงเวลาที่เหลือเมื่อกงฉืออยู่ต่อหน้าเขากลับดูเหมือนเพื่อนตัวน้อยที่ต้องคอยเอาอกเอาใจเสียมากกว่า กงฉือเกาะอยู่บนหลังของตันหวายพยายามจะทำตัวให้เบาที่สุด ฉะนั้นจึงคล้อยตามการเคลื่อนไหวของตันหวายอย่างว่าง่ายโดยไม่กระดุกกระดิก เจ้าของร่างเดิมชอบออกกำลังกายสมรรถภาพร่างกายจึงค่อนข้างแข็งแรงแม้ขณะที่แบกกงฉือจะเหนื่อยล้าแต่โชคดีที่ยังพออดทนไหว ผมเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่าภูเขาช้างเสวียใหญ่มากจริงๆตันหวายกระพริบตาปริบไม่ได้โต้ตอบอะไรกล่าวเพียงว่านอนพักสักหน่อยเธอเดี๋ยวตื่นมาพวกเราก็ออกไปได้แล้ว ตันหวายไม่ได้พูดเกินจริงแต่อย่างใดกงฉือบอกพิกัดตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ตอนนี้อย่างคร่าวๆกับเขาแล้วไม่สูงเท่าไหร่นักหากไม่โชคร้ายถึงขนาดต้องเผชิญพายุหิมะหรือหิมะถล่มอีกหนพวกเขาก็คงจะฝ่าออกไปได้ กงฉือรับรู้ข้อนี้เช่นกันเขาเกาะอยู่บนหลังตันหวายอย่างสบายใจเดิมทีอยากจะชวนตันหวายคุยมากกว่านี้แต่กลับเผลอไม่หลับไปโดยไม่รู้ตัว ภูเขาหิมะหนาวเย็นจริงๆมันสามารถทำให้คนมากมายต้องฝังกระดูกไว้ที่นี่ทำให้คนคนหนึ่งต้องแข็งตายทั้งเป็น ตอนที่กงฉือสลึมสลือเบิกตาขึ้นก็มองเห็นแต่เพียงสีขาวผ่านไปครู่ใหญ่กว่าจะรู้สึกตัวว่าอยู่ในห้องพักผู้ป่วย ศาสตราจารย์นั่งอยู่ข้างๆกงฉือหมุนมวนบุหรี่ที่ไม่ได้จุดไฟในมือเล่นอย่างอารมณ์ดี พอเห็นกงฉือตื่นแล้วศาสตราจารย์ก็วางมือที่ถือบุหรี่ไว้ด้านข้างเอ่ยขึ้นเบาๆตื่นแล้วหรือ กงฉือเม้มริมฝีปากพยุงตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียงฮั่วหมิงเยว่อยู่ที่ไหนครับ แกหมายถึงโอเมก้าที่แบกแกกลับมาศาสตราจารย์ยิ้มกริ่มกล่าวเขาเป็นโอเมก้าของแกหรือ ตันหวายไม่เอ่ยตอบก่อนจะฉวยเอามวนบุหรี่จากมือศาสตราจารย์เหวี่ยงทิ้งลงในถังขยะ ไอ้เด็กเปรตนี่ศาสตราจารย์เป่าหนวดถลึงตาใส่เขาฉันไม่สูบแกยังจะแย่งบุหรี่ฉันไปอีก กงฉือเอามือนวดหว่างคิ้วถามอย่างมีน้ำอดน้ำทนฮั่วหมิงเยเว่ไปไหนแล้วครับ ศาสตราจารย์หัวเราะหึ่ๆก่อนผุดลุกขึ้นจากเก้าอี้ยันไม้เท้าเดินกระโผลกกระเพลกออกไปข้างนอก อาจารย์ตันหวายตื่นตกใจรีบก้าวลงมาจากเตียงแล้ววิ่งไล่ตามศาสตราจารย์จนกระทั่งประคองแขนเขาไว้ได้จึงค่อยผ่อนลมหายใจขมวดคิ้วกล่าวอาจารย์ขายังไม่หายดีทำไมถึงเดินเหินอีกล่ะครับ ศาสตราจารย์โบกมือไปมากล่าวอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องว่าฉันแข้งขายังไม่หายดีแต่ก็ต้องออกกำลังเสียบ้าง แกว่าถ้าฉันไม่ออกกำลังจะไม่พิการไปก่อนหรือไง กงฉือพยักหน้าโดยไม่กล่าวตอบแต่กลับประคองศาสตราจารย์ให้มั่นคงยิ่งขึ้น ภายในโถงทางเดินของโรงพยาบาลมีผู้คนขวักไขว่ทว่ากลับเงียบเชียบไร้ซุ้มเสียงผู้คนข้างในนี้ดูท่าทางเร่งรีบหน้าตาไม่ฉายแววห่อเอไม้เอกยยักษ์วาแหวนก็ฉายแววกังวล และมีอีกหลายคนที่สีหน้าเบื่อหน่ายอย่างสุดซึ้ง จริงสิ แกอยากหาเจ้าโอเมก้าน้อยที่แบกแกกลับมาไม่ใช่หรือศาสตราจารย์ชี้ไปยังห้องที่อยู่ด้านข้างกงฉือยิ้มกล่าวหน่วยกู้ภัยเจอตัวพวกแกระหว่างทางเจ้าโอเมก้าน้อยอาการทรุดหนักไปแล้ว โชคดีว่าเจอตัวพวกแกทันเวลาไม่อย่างนั้นแกกับเจ้าโอเมก้าน้อยนั่นคงไม่รอดแล้ว เขาชื่อฮั่วหมิงเยเว่ครับกงฉือเอ่ยขึ้นทันควัน ฮั่วหมิงเยเว่ศาสตราจารย์หัวเราะชื่อนี้ฟังคุ้นหูดีแท้ กงฉือตอบรับเสียงแผ่วเบาโดยไม่กล่าวอะไร กงฉือพาศาสตราจารย์มาส่งถึงห้องโถงรับรองพอทักทายรุ่นพี่ทุกคนเสร็จแล้วก็รีบกระวีกระวาดย้อนกลับไปทันที อ้าวเพิ่งตื่นไม่ใช่เหรอไอ้น้องจะรีบไปทำอะไรกันเล่า กงฉือชะงักไปชั่วครู่ไม่ได้หยุดฝีเท้าลง ศาสตราจารย์ยิ้มพลางโบกมือไปมาพวกแกอย่าแหย่เขานักเลย ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไป เขาคงได้อดแต่งเมียเข้าจริงๆห้องพักผู้ป่วยเป็นห้องแยกส่วนตัวข้างในกว้างขวางแต่มีเพียงแค่เตียงเดียวตันไหวนอนเอามือกุมหัวอยู่บนเตียงลืมตาขึ้นจ้องมองเพดานห้องกล่าวพึมพำกับตัวเองว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากงฉือตื่นแล้วหรือยัง ระบบหัวเราะเห่อๆท่านไปดูเองเสียก็สิ้นเรื่องไม่ใช่หรือ คุณคิดว่าผมไม่อยากไปดูหรือไงตันไหวเบ้ปากผมเพิ่งเห็นอาจารย์ของเขาไปเยี่ยมไข้เขาเมื่อกี้นี้ ในเมื่อผู้ใหญ่เข้าไปแล้ว ผมเลยไม่เข้าไปยุ่มย่ามดีกว่า ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ยท่านรู้จักผู้ใหญ่ผู้น้อยกับเขาด้วย ไสหัวไปซะตันไหวฮึดฮัดคิดว่าระบบของตนหากไม่ชวนทะเลาะสักวันคงจะลงแดงตายจริงๆ กงฉือยืนทำตัวไม่ถูกอยู่หน้าประตูห้องไม่รู้เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่เขามักจะเห็นว่าฮั่วหมิงเยเว่พูดพึมพำกับตัวเองราวกับมีใครคุยตอบโต้กับเขาอยู่อย่างไรอย่างนั้น ชิ้นส่วนความฝันมากมายนับไม่ถ้วนผุดวาบขึ้นในหัวแต่ทำอย่างไรกงฉือก็นึกไม่ออกว่าเคยมีภาพตอนเขาพึมพำกับตัวเองหรือเปล่า เมื่อครุ่นคิดดูแล้วพบว่าตนเองคิดไม่ออกกงฉือก็ไม่ได้ดันทุรังก่อนจะเคาะประตูเดินเข้าไปในห้อง ตันหวายปิดปากเงียบทันควันพอเห็นว่าเป็นกงฉือก็พลันดีอกดีใจดีดตัวลุกพรวดลงจากเตียงสาวเท้าเดินไปอยู่ตรงหน้ากงฉือพลางจับมือเขาไว้กล่าวอย่างน่าสงสารว่าตื่นแล้วเหรอ ผมว่าจะไปเยี่ยมคุณอยู่พอดีเลย กงฉือกระดกมุมปาก ข่มใจตัวเองไม่ให้ยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงใบหูแซงวางมาดนิ่งขรึมตอบว่าอืม ตันหวายกลอกตาทีหนึ่งคิดว่าเพื่อนตัวน้อยของตนแสดงละครเก่งเสียจริงเห็นชัดๆอยู่ว่ายิ้มจนแก้มแทบปริแล้วกลับยังแกล้งตีหน้าขรึมอย่างนั้นอยู่อีก ตันหวายบีบแก้มของกงฉือเงยหน้าขึ้นหอมแก้มเขาทีหนึ่งแล้วยิ้มกริ่มถามเจ้าหนูเมื่อไหร่คุณจะตีตราผมสักทีล่ะ พอสิ้นเสียงกล่าวตันหวายก็เห็นเจ้าหนูน้อยแสนนิ่งขรึมของเขาหน้าแดงซ่านขึ้นมาทันใด ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่140เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 28 การบูรณะซ่อมแซมหลังเหตุการณ์ภัยพิบัติในเมืองซีดำเนินการไปตามระเบียบแบบแผนส่วนทีมวิจัยของกงฉือก็เก็บข้าวของขึ้นเครื่องบินกลับเมืองของตนเป็นที่เรียบร้อย เมื่อออกมาจากสนามบินศาสตราจารย์กับรุ่นพี่ทุกคนล้วนต่างแยกย้ายกันกลับบ้านพวกเขารายงานความปลอดภัยกับทางบ้านเรียบร้อยแล้วตอนพวกเขามาถึงสนามบินจึงได้พบหน้าครอบครัวที่เดินทางมารอรับพอดี ตันหวายยืนอยู่บริเวณประตูทางออกเอ่ยถามกงฉืออย่างยิ้มแย้มว่าครอบครัวคุณไม่มารับคุณหรอกหรือ เปล่าครับ ตันหวายหัวเราะพลางคว้าแขนกงฉือมาจับไว้เอียงคอซบไหล่กงฉือแล้วยิ้มกล่าวถ้าอย่างนั้นคุณกลับบ้านกับผมก็แล้วกัน ตันหวายกล่าวอย่างสมเหตุสมผลราวกับกงฉือสมควรกลับบ้านกับตนมาตั้งแต่เกิดอย่างไรอย่างนั้น กงฉือรู้สึกอบอุ่นหัวใจตันหวายมองจนเคลิบเคลิ้มไปชั่วครู่ ฮั่วหมิงเยเว่เอ็งรู้จักกลับบ้านช่องกับเขาด้วยเหรอฮะ ตันหวายกุมขมับรู้ดีว่าใครคือผู้มาเยือนตอนที่อยู่ในเมืองซีก่อนหน้านี้พอเชื่อมต่อสัญญาณได้เขาก็โทรหาฮั่วหมิงทันทีโดนสวดยับเยินที่นั่นเสียยกใหญ่คิดไม่ถึงว่าตอนนี้ยังจะหนีไม่พ้นอีก รีบยิ้มรับพลางหมุนตัวกลับมาตันหวายมองคนหน้าทะมึนตรงหน้าอย่างขอความเห็นใจ ตันหวายพี่ฮั่วหมิงอย่าเอาแต่พูดหยาบคายสิพี่เป็นหมอนะคนอื่นได้ยินเข้าเดี๋ยวก็เสียชื่อกันพอดี ฮั่วหมิงแค่นหัวเราะคิดในใจว่าช่างหัวมันสิว่าเสียชื่อบ้าบออะไรเองชิ่งหนีหายไปก็เสียชื่อพออยู่แล้ว สายตาจับจ้องไปยังกงฉือที่ยืนอยู่ข้างๆตันหวายฮั่วหมิงเอามือลูบคางยิ้มกล่าวว่าเขาคือกิ๊กเด็กของนายคนนั้นเหรอ ตันหวายแตกตื่นปฏิกิริยาแรกคือหันไปมองสีหน้าของกงฉือ พอเห็นกงฉือสีหน้าเป็นปกติจึงค่อยผ่อนหายใจเงียบๆกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าพูดอะไรนะ พวกเราคบกันจริงจังนะ ฮั่วหมิงเบะปากคว่ำเกี่ยวกุญแจรถในมือขึ้นมาควงเล่นตรงหน้าพวกเขาไปกับฉันสิ พูดจบก็เดินวางท่าเชิดหยิ่งออกไปข้างนอก ตันหวายแลบลิ้นปลิ้นตาแอบกระซิบกับกงฉือว่าคุณอย่าคิดเชียวว่าตอนนี้เขาดูเป็นคนภูมิฐาน ตัวจริงอ่อนหัดจะตายไป ฮั่วหมิงเยเว่นายนินทาอะไรฉันตรงนั้นอีกหา ตันหวายหน้าเหวอ ทำไมถึงยังได้ยินอีกล่ะเนี่ย บนรถเปิดฮีเตอร์รอเอาไว้แล้วพอตันหวายเข้ามานั่งก็ถูกอบล้อมด้วยลมอุ่นวูบหนึ่งให้ความรู้สึกผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจ ฮั่วหมิงนั่งบนเบาะคนขับพลางเหลือบตามองด้านบนเมื่อเห็นตันไหวนอนหงายกองอยู่ตรงเบาะหลังโดยไม่รักษาภาพพจน์แม้แต่น้อยตาขาวก็แทบจะเหลือกขึ้นชี้ฟ้า หยิบมือถือขึ้นมาเช็คข่าวสารนิ้วมือของตันหวายขยับรัวบนแป้นพิมพ์อย่างคล่องแคล่วขณะที่เลื่อนปัดไปเรื่อยเปื่อยจู่ๆก็ชะงักนิ้วมือลงใบหน้าของตันหวายพลันถอดสีซีดเผือดในทันใด บนหน้าจอมือถือแสดงโพสต์ข่าวที่เผยแพร่จาก account ทางการ คุยเมาส์เล่าข่าววี ขอบอกเลยว่าครูบาอาจารย์บางคนชีวิตส่วนตัวสุดแสนจะพังพินาศอาจารย์โอเมก้านามสกุลขึ้นต้นด้วยฮั่วจากคณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งถึงตัวจะแต่งงานแต่ก็มีวายแอบเล่นชู้เลี้ยงต้อยนักเรียนแถมหนุ่มน้อยที่รับเลี้ยงยังเป็นนักศึกษาจากคณะธรณีวิทยาอีกด้วยคบชู้สู่ชายหลังแต่งงานพวกคนมีการศึกษาช่างรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางกันจริงๆรูปภาพรูปภาพรูปภาพ ตันไหวเม้มริมฝีปากพบว่าโพสต์ข่าวนี้ถูกแชร์ต่อกันไปเป็นหมื่นกว่าครั้งดูท่าว่าข่าวจะแพร่กระจายไปไกลแล้วรูปภาพทั้ง3รูปนี้เป็นภาพตอนที่เขาเข้าออกคอนโดของกงฉือในระยะพิเศษถ่ายเห็นรูปร่างหน้าตาอย่างชัดเจนแสดงว่ามีใครบางคนเพ่งเล็งพวกเขามาตั้งนานแล้ว เมื่อสังเกตเห็นว่าตันไหวอารมณ์ผิดปกติกงฉือก็ฉวยโทรศัพท์จากมือของตันไหวมาเลื่อนอ่านดูจากนั้นแววตาก็พลันหม่นวูบลงก่อนจะปิดโทรศัพท์ไป ฮั่วหมิงพาพวกเขากลับมาส่งที่คอนโดมองคนทั้งคู่ที่แผ่บรรยากาศหนักอึ้งกระทันหันโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรด้วย ตันไหวโบกมือกล่าวลาอย่างหมดเรี่ยวแรงฮั่วหมิงชะงักงันพลางกลืนคำถามของตนเองลงคอไป กงฉือเปิดไฟในห้องพัก หยิบมือถือขึ้นมาอ่านโพสต์ข่าวที่เผยแพร่โดย account ทางการเมื่อครู่นี้สักพักใหญ่แล้วจึงค่อยๆเงยหน้าขึ้นถามพอจะรู้ไหมครับว่าเป็นฝีมือใคร ตันหวายพยักหน้าก่อนเปิดกระเป๋าเดินทางที่ถือเอาไว้จัดเก็บข้าวของไปพลางกล่าวไปพลางว่าก็พอเดาออกอยู่บ้าง เจ้าของร่างเดิมไม่เคยผูกแค้นพยาบาทกับใครเว้นเสียแต่เจียงหลีกับไช่ซือชิงชู้รักของเขาส่วนการแบล็กเมย์เขาจนเป็นเรื่องใหญ่โตเช่นนี้เป็นความคิดพวกเขาคนใดคนหนึ่งหรือร่วมด้วยช่วยกันทั้งคู่ก็ไม่อาจรู้ได้ มือถือส่งเสียงสั่นระรัวกงฉือหยิบมือถือยื่นส่งให้ตันหวายพลางกล่าวพี่ชายคุณ ตันหวายชะงักมือรู้สึกกลัดกลุ้มใจเพิ่งจะไปได้ประเดี๋ยวเดียวก็โทรมาอีกแล้วมั่นใจ 80% ว่าเป็นเพราะข่าวที่พวกเขาเพิ่งอ่านไปเมื่อสักครู่ ฮั่วหมิงเยเว่นายอธิบายฉันมาเดี๋ยวนี้ ข่าวเช้าของนายดังกระฉ่อนไปทั่วแล้วรู้หรือยังเมื่อกี้ฉันรับโทรศัพท์ไม่รู้ตั้งกี่สายถามฉันว่านายนอกใจจริงๆหรือเปล่า ตันไหวเอากำปั้นจ่อไว้ตรงปากพลางกระแอมเบาๆอย่างจนใจผมนอกใจหรือเปล่าพี่ไม่รู้หรอกหรือไง ปลายสายนิ่งเงียบไปชั่วครู่แค่นหัวเราะกล่าว ต้องให้ฉันซื้อนายหน้าสงเคราะห์นายด้วยไหม ฮั่วหมิงเยเว่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย โดยหลักแล้วไม่ควรมีคนให้ความสนใจเขามากมายขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ข่าวเช้าของเขากลับแพร่สะพัดอย่างครึกโครมเห็นได้ชัดว่ามีคนซื้อนายหน้าแบล็กเมย์เขา ไม่ต้องตันหวายกล่าวอย่าเพิ่งยุ่งผมมีแผนการ อีกฝ่ายตัดสายโทรศัพท์ทิ้งทันทีไม่มีแม้กระทั่งคำบอกลาตามมารยาทตันหวายคิดว่าพี่ชายของตนควรไปฝึกอบรมมารยาทเสียใหม่จริงๆ ตันหวายยักไหล่พลางแบมือคุณกงที่รักครับ ตอนนี้พวกเราตีตราถาวรกันได้หรือยัง ตราประทับชั่วคราวที่กงฉือมอบให้เขาก่อนหน้านี้จางหายไปแล้วเขากลับกลายเป็นโอเมก้าที่ไม่มีกลิ่นฟีโรโมนของอัลฟาติดตัวเลยแม้แต่น้อย กงฉือพยักหน้าเป็นเชิงว่าเห็นด้วย ช่อง Ma Fang Si เวเวข้ามภพมาพบรักตอนที่141เจ้าของร่างคือยอดชาเขียวแห่งจักรวาล ABO 29 คนโบราณคิดค้นสุภาษิตที่ว่าคำคนเป็นอาวุธน่ากลัวช่างมีเหตุผลโดยแท้ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อตกอยู่ในวังวนของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ย่อมยากจะปีนป่ายกลับขึ้นมา ตันหวายคิดเอาเองว่าสภาพจิตใจแข็งแกร่งพอ แต่พักหลังมานี้พบว่าตัวเองก็ยังเป็นตัวเองเขาไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นขนาดนี้มานานมากแล้วพอเปิดดูโลกออนไลน์เมื่อไหร่คำพูดด่าทอแบบมืดฟ้ามัวดินก็ทำให้เขาเจ็บปวดจนอยากจะวิ่งชนกำแพงให้รู้แล้วรู้รอด ในทางกลับกันกงฉือดูจะใจเย็นกว่ามากนักเขาปิดคอมพิวเตอร์ตรงหน้าตันหวายมองดูตันหวายที่โกรธจัดจนเลือดขึ้นหน้าด้วยความเป็นห่วง คุณฮั่วที่รักครับคุณไม่จำเป็นต้องโกรธคนที่ไม่ควรให้ค่าพวกนั้นเลย ตันหวายไหล่ตกกล่าวอย่างจนใจว่าพูดตามจริงเรื่องแบบนี้ใช่ว่าผมเพิ่งเจอเป็นครั้งแรก ตอนนั้น ตันหวายหยุดชะงักตอนแรกเขาอยากเล่าว่าไซเบอร์บูลลี่ที่เขาต้องเผชิญสมัยเป็นดาราน่ากลัวยิ่งกว่านี้เสียอีก แต่เขารู้ดีว่าเขาพูดไม่ได้ไม่อย่างนั้นกงฉืออาจจะคิดว่าเขาบ้าไปแล้ว ตันหวายเม้มปากแล้วกล่าวต่อผมแค่เห็นพวกเขาเอาแต่ต่อว่าคุณไม่สนใจถูกผิดบ้างเลย มันทนไม่ไหวน่ากงฉือกระพริบตาปริบไม่ได้ซักไซ้ไล่ถามว่าครั้งแรกที่เขากล่าวถึงหมายความว่าอย่างไร ตอนนี้เขาถูกตันหวายหยอดคำหวานโดยไม่ตั้งใจจนหัวใจอ่อนยวบไปหมด เนื่องจากข่าวบนโลกออนไลน์ครึกโครมใหญ่โต ทางมหาวิทยาลัยจึงให้ตันหวายหยุดพักงานชั่วคราวแจ้งว่ารอตรวจสอบแน่ชัดแล้วค่อยพิจารณาตัดสินและเป็นเพราะเรื่องนี้เองหลายวันมานี้กงฉือจึงไม่ได้ไปมหาวิทยาลัยทั้งคู่อาศัยอยู่ในบ้านอย่างสงบสุข เลยเวลามาเยอะแล้ว ผมไปเตรียมมื้อเที่ยงก่อนนะในตู้เย็นวัตถุดิบพอไหม ถูกกงฉือจ้องมองจนรู้สึกขัดเขินตันหวายเลยรีบหนีไปเตรียมทำกับข้าว กงฉือเมื่อวานเพิ่งไปซื้อมาจากซูเปอร์พออยู่ครับ พอเห็นตันหวายมุดเข้าไปง่วนอยู่ในครัวกงฉือก็ค่อยๆหุบรอยยิ้มลงก่อนหยิบมือถือบนโต๊ะขึ้นมาเริ่มอ่านคอมเมนต์วิจารณ์ในขณะนี้ ฉันเป็นเบต้าตัวน้อยฉันอยากขำให้ฟันร่วงอาจารย์มหาวิทยาลัยนิสัยเป็นแบบนี้เหรอฉันก็นึกว่าอัลฟากับโอเมก้าจะจริงใจต่อกันซะอีกเหอะ ฟ้ามืดแล้วไอ้เอ็กคัวหมิงเยเว่พวกผิดผัวผิดเมียนางพานจีนเหลียนหนึ่งกลับมาเกิด กงฉือกำมัดแน่นสูดลมหายใจลึกหลายครั้งเพื่อสงบสติอารมณ์จากนั้นก็กดรายงานโดยไม่พูดพร่ำทำเพลง กงฉือเม้มริมฝีปากนิ้วมือรัวพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ลงบนหน้าจอเบอร์โทรศัพท์นี้เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีราวกับเคยกดมาเป็นร้อยพันครั้ง โทรหาดีไหมนะ กงฉือรู้สึกขัดแย้งในใจหากติดต่อไปแล้วสถานการณ์ของพวกเขาจะดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลงยิ่งกว่าเดิม คุณกงตันหวายชะโงกหัวเล็กๆออกมาจากห้องครัวบะหมี่ของคุณจะใส่ไข่ด้วยไหม กงฉือมือสั่นวูบรีบขานรับว่าใส่ครับ ตันหวายคลี่ยิ้มกว้างไม่ทันสังเกตท่าทางมีพิรุธของกงฉือก่อนจะย้อนกลับเข้าห้องครัวไปทำอาหารกลางวันอย่างตั้งอกตั้งใจ ส่วนกงฉือที่ค่อยๆสงบนิ่งลงพลันตกใจเมื่อก้มหน้ามาเห็นว่าเขาเผลอกดโทรออกไปเรียบร้อยแล้ว อีกฝ่ายรับสายอย่างรวดเร็วแทบจะไม่ทันให้กงฉือได้ตั้งตัวบนหน้าจอก็แสดงภาพว่ากำลังอยู่ในสาย กงฉือยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหูชะงักไปสักครู่แล้วจึงเอ่ยขึ้นผมกงฉือ อยู่ในเมืองบีมีเรื่องอยากให้พวกคุณช่วยเหลือ ด่วนมาก ถ้าเรื่องนี้คลี่คลายลงแล้ว ผมจะกลับไป ไม่รู้ว่าปลายสายพูดอะไรอีกกงฉือผงกศีรษะด้วยสีหน้าหม่นหมองกล่าวตอบไปว่าตกลง พอตันหวายยกบะหมี่ออกมาก็มองเห็นสีหน้าเศร้าซึมของกงฉือหัวใจพลันถูกบีบรัดจนเจ็บปวดชั่วขณะตอนติดอยู่บนภูเขาหิมะต่อให้เขาร่างกายบาดเจ็บสีหน้าของเขาก็เรียบเฉยตลอดเวลา ตอนนี้เป็นเพราะอะไรเขาถึงเผยให้เห็นสีหน้าแบบนี้กันเป็นเพราะข่าวเช้ากับคำสบประมาทตลอดหลายวันมานี้หรือ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นตันหวายคิดว่าอาจจะต้องดำเนินแผนการของตนเร็วกว่ากำหนดแล้ว 1. พานจินเหลียนคือตัวละครหญิงในวรรณกรรมจีนเรื่องซ้องกังที่มีภาพจำเป็นหญิงแพทยา